สวัสดีครับผมพบกับรายการเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังนะฮะในคอนเซ็ปต์คือฉันเท่กับแฟนเธออีกงงป่ะ
ไม่งง
เออคอนเซ็ปต์ก็คือเอาผู้หญิงมีแวนออยกิฟกี้ตาลมาถ่ายภายใต้คำที่บอกว่าฉันเท่กับแฟนเธออีกหมายความว่ายังไงก็เดี๋ยวมาดูในคลิปว่าถ่ายยังไงแต่ตอนนี้ต้องมาเลือกกล้องก่อนนะผมมีกล้องอยู่สองตัวอยากให้ทุกคนกดเลือกกันระหว่างตัวนี้นะครับ อี โอ เอส หกร้อยห้าสิบ และตัวนี้นะครับกล้อง Nikon เอฟ เอ็ม สิบ นะฮะควรเลือกก่อนเพื่อจะได้เอากล้องตัวไหนไปถ่ายนะฮะถ้าอยากเลือกตัวนี้กดตัวนี้นะครับกดที่หน้าจอได้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดคนเลือก อี โอ เอส หกร้อยห้าสิบ ก็กดที่หน้าจอเลยนะครับอ่ะ ให้เวลาสิบวิโอเคครับทุกคนเลือกตัวนี้เนาะได้ครับผมก็เดี๋ยวจะไปถ่ายตัวนี้กันทีนี้ใช้ฟิล์มอะไรล่ะผมมีฟิล์มติดมานิดนึงก็คือ Yashica นะฮะเป็น Yashica 400 นะครับซึ่งตัวนี้มันถ่ายได้ ยี่สิบสี่ รูปกลายเป็นว่าเราจะรีวิวแค่ ยี่สิบสี่ รูปต้องถ่ายแบบเน้นๆเค้นๆเลยและออกมาเท่ยังไงมาดูนะครับว่าม้วนนี้กับกล้องตัวนี้ภาพที่ออกมาเท่จริงเปล่าฉันเท่กับแฟนเธออีกดีนะโอเคครับตามนั้นครับสวัสดีครับ อันดับแรกนะฮะเราก็ต้อง เช็คก่อนว่ากล้องนี้ใช้ได้ไหมไม่เคยใช้มาก่อนก็เคยใช้ทีหนึ่งแต่ว่า ไม่เคยใช้กับเลนส์ตัวนี้เลนส์ตัวนี้เสือกเป็นเลนส์ Sigma ระยะ ยี่สิบแปด สองร้อย แล้วเสือกปรับเป็นเลนส์ Sigma แบบ manual อะเลนส์ Sigma แบบโบราณอะอืมมันก็เลยคิดว่าน่าจะ
เข้าใจเรา
work แล้วก็ f-stop เนี่ยมันอยู่ที่ สามจุดแปด จนถึง ยี่สิบสอง เนี่ยเราก็รู้สึกว่ารอบเนี้ย high def มันคงแบบไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเพราะว่ามันเอาอย่างมันเป็นภาพแบบกึ่ง street อะไรเงี้ยก็คือใช้ f ประมาณ สามจุดห้า จนถึง ห้าจุดหก ก็น่าจะพออะไรเงี้ยแสงข้างหลังพอแล้วก็น่าจะเป็นรูปที่มันโอเคอะไรเงี้ยฮะฟิล์ม Yashica นะฮะก็ถูกผลิตมาในเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ นะครับผมมั่วมันต้องมีข้อมูลนี่ไม่จริงกูโม้มาดูนะครับมีรอยนิ้วมือการโหลดฟิล์มแล้วมีรอยนิ้วมือนี่ถือว่าช่วยมากๆนะฮะน่าจะเป็นคนที่โหลดฟิล์มจากโรงงานมาแล้วเป็นนิ้วมือไปโดนมือกูนี่แหละ โอ้โหไม่คุ้นชินเลยอะใช้กล้องตระกูลพวก auto auto load มานานต้องมานั่งโหลดเองซึ่งแบบนี้เราจะเสียหัวฟิล์มไปเยอะเลยกล้องตระกูลโบราณทั้งหลายแล้วก็มีความเสี่ยงนะครับการโหลดฟิล์มเนี่ยต้องดูให้ดีเลยอะความเสี่ยงสูงคืออะไรรู้ป่ะก็คือฟิล์มหลุดหนามเตยแล้วถ่ายมาก็ไม่ได้รูปสักม้วน
ซึ่งเคยแล้ว
เคยประจำ วิธีการเช็คง่ายๆนะฮะก็ตอนขึ้นคันลังชัตเตอร์เนี่ยต้องดูไอ้นี่มันหมุนเปล่า อันนั้นน่ะมีขยับขยับ ทำไมไม่ขยับแล้วอ่ะ
อ้าว
ทำไมวะ
มาแล้ว
เสี่ยงแล้วนะ
อี พี นี้เราจะได้รูปป่ะพี่
แล้วมืดสัตว์เลย เฮ้ย
เอาแล้ว ยังไม่ทันเริ่มเลย
เรียบร้อย ฉันอะ เจ๊ง
ฉันน่ะโหลดฟิล์มเท่กับเธออีกฟิล์มไม่ไปปะ
อ้าว
คิดว่าโหลดได้อยู่ถ้าไม่ได้ถ้ามันไม่หมุนจริงๆตรงนี้ยอมเสียหัวม้วนเพื่อเปิดเช็คดู เสียรูปโอ้โหไม่มียี่สิบสี่รูปด้วยเสียไปประมาณสามรูปเลย แล้วมันก็บอกอยู่ให้โหลดดีๆให้ตั้งใจดูว่ามันเข้าร่องหนามเตยไหมไม่ดูให้มันดีปะ ฉันนับปื๊ดกว่าเธออีก
ปวดที่เหรอ
เอ้าฉันน่ะเท่กับแฟนเธออีกอะ
นี่คือคอนเซ็ปต์
ทำไงอ่ะ
ไหนทำท้ายทำเก๊กดิเก๊กดิเก๊กแล้วมองมาทางแดดดิมองมาทางแดด ก้มหน้านี่ก้มหน้า
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยทำไมต้องหันไปดูแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงเท่กว่าหนูอีก
เร็วเนี่ยหันทางแดดดิหน้าโดนแดดยัง
อ่ะหันไปทางไหน โดนแล้วเนี่ย
อ่ะหันทางนี้
ตกใจด้วย
สวยด้านไหนสวยด้านไหน
สวย
ปกติเป็นคนสวยปะ
สวยสวยมาก
แล้วเท่กับแฟนคนอื่นอีกปะ
ก็ไม่รู้
เฮ้ยเร็วล้วงกระเป๋าได้อยู่ เอาเอาขาขาข้างนี้มาใกล้ๆดิ เออแล้วล้วง
นี่ไปถ่ายคู่กับกองขยะ
เดี๋ยวเอารูปนี้ก่อนพอดีแสงมันมาพอนี้นิดนึงพอดีก้มหน้ามาหากล้องนี่ก้มแบบโน้มตัวมาหากล้อง
อยากมีตูดอย่างนั้น
เออ เงยหน้าหาเงยหน้าเออประมาณนั้นนะ
อยากมีตูดแบบนั้น
หนึ่งรูปผ่านไปถ่ายเพราะไม่มีประโยชน์ไม่มีเหตุผลอะไรเลยแค่แค่รู้สึกว่าหน้ามันโดนแดดมึงเท่แบบเท่กว่าแฟนคุณอีกกับกองขยะทำยังไงได้บ้างทำยังไง
ทำไงคุย
เนี่ยลงไปตรงนั้นอะลงไปนั่งเท่ๆ
นั่งปะ นั่งลงถังขยะ
นั่งลง
หรือนั่งพื้นแล้วพิง
เราไม่รู้หรอกนี่มันเป็นอะไรเฮ้ยนั่งได้แบบนี้ คนเท่ๆเขาทำกันอ่ะเฮ้ย
เนี่ยก็ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ถ่ายตัวเองดิ
เดี๋ยว
อะไรก่อนเนี่ย
เออพิงพิง
ว้าว
เฮ้ยเออพิงเสาเออ
โหคนเหม็นน่ะ
คนเท่ของมันต้องอย่างนี้แหละคนเท่ทำไงเท่
ทำไมตูดมันเย็นๆน่ะ
อยู่ อยู่กับกองขยะเท่เลย ไม่เปียก
ทำไมตูด เออเห็นผมปะ
เออ
ได้คอนเทนต์อยู่ๆก็ได้คอนเทนต์
ไอ้พวกเท่
ข้าวเหนียวแพ้หมา ไอ้พวกนี้ที่แพ้หมา
ดูฉันอะเท่กับแฟนเธออีกกิฟโชว์เท่นี้ยืน ไม่ยืนพูด
วันนี้เรามาธีมแบบ L Death Note พี่
มันบอกว่าอยู่เท่ไหนนั่งแบบ
เป็นลุค L Death Note
L L L นั่งไง
โอ้ยเอ้ยรองเท้าก็พังเลยดิ
L ต้องนั่งยองเพื่อน
ถ่ายไงก็ได้ให้เป็นญี่ปุ่น
ฮัลโหลจ้า พี่เบนถึงแล้วเหรอ
มา
โบแม่งเข้าอ่ะกิฟเฮ้ย เฮ้ย อยู่ปารีสหรือเปล่าเนี่ย
ก็คือลุกไม่ได้แล้วนะอยู่ข้างนั้นอะ
หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสอง
เท่
เฮ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยแป๊บนึง
ฮาราจูกุ
สัตว์เอ้ยสัตว์
เดี๋ยวแป๊บนึง
ซามาเซ
โอเค
คนเนี้ยที่ชื่อกิฟ
ทำไมทุกครั้งถ่ายรายการต้องเมาก่อนตลอดเลยวะ
ทายเมาพี่เอาอยู่แล้ว
แห้งเงี้ยน่ะ
เมื่อวาน
เมื่อกี้ เมื่อกี้กี้สองรูปกิฟสองรูปแล้วไอ้ตามไม่ฐานะเท่เธอ
เออ
ไปเร็วเมื่อกี้จะ present เพื่อนไม่ใช่เหรอ
ไปเด
เร็ว present ตัวเองหน่อยเร็ว
เอามา
อีตาลมึงเหมาะกับรถหนาวคนอย่างมึงอ่ะ
อะไร
เฮ้ยไกด์ไม่ได้คอนเซ็ปต์เราห้ามไกด์ถ้ามันที่กระเป๋านิดหน่อยไหนเราเท่ลงมาเท่ตรงนี้นี่จะยิงทะลุที่ตึกนี้ ไหนทำเท่ดิ
เนี่ยเท่แล้วคนหนูเท่จากข้างในพี่พอปุ๊บพอหนูเท่ปุ๊บ มันส่งผ่าน
อะไร
emotional Hey man come on
เออ
ตาหลีไปไว้สัตว์
มันมันหันมาทำปากแบบปากชิว
มันเจอในธรรมชาติอะค่ะคุณพี่หนูไม่ได้ตั้งใจ โอเคปะเข้าใจปะเป็นแวน
เข้าใจดี
โอเค พี่ออยไปมา
เฮ้ยตรงนี้ดีกว่าผนังนี้
ภาพแคบ
ซอยนี้สนุกดีเหมือนกันนะซอยนี้ถ่ายแบบได้เยอะมากเลย
สวยเนาะสีมันสวย
นี่ตรงนี้เหมือนบ้านโดนโนบิตะเลย ฉันฉันเท่กับแฟนไหนทำดิทำทำเท่ดิ เท่ไงเอาแมสออกดิ พอมันเลนมันเป็นอนาล็อกมากแม่งชอบวูดวาดวูดวาด
พี่ก็ชอบพูดแล้วก็ไม่อยู่นิ่งเหมือนกัน
เอาเอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนท่าโลเดิมเหรอเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เหมาะกับแวนว่ะ เอาไหนเออแต่ท่าไหนจะยืนเหรอจะอยากยืนเหรอ นี่ว่ะ ผนังตรงนี้สายไฟตรงนี้เหมือนเอ่ออยู่ที่ แถวแถวสนามเป้าเลย
มันต่างจากตรงนี้ยังไงวะที่นี่ที่ไหนวะ
อ่าเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
สนามเป้า
ช่างนะ พอยต้องถอยไปนั้นนิดนึง แล้วทำทำไปเดินในซอยทำไปเดินในซอยดีกว่าเออทำไปเดินนี่
แต่ตลาดเหรอ ตอนเช้าอย่างเงี้ย เฮ้ยอากาศดีฉันตื่นเช้าฉันอยากเดินออกมาสดสูดอากาศ
แต่ก็ได้อยู่ไง
ไม่ดีไม่ดีตรงนี้ว่ะ เออนั่งนั่ง เออเพราะว่าสีกางเกงกับสีนี่ได้อยู่ ยืดขายืดขาแบบไกลๆหน่อย เออนั่นคือเท่ว่ะ
ตั้งใจเท่มาก พิมพ์มาพิมพ์มา
อ่ะตัดโฟให้ตัดโฟให้นี่เอามือมือแบบพาดเข่าธรรมดาเท่ๆดีกว่าข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้นเออเออเท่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 
คนเท่ๆเขาไม่ได้ทำอย่างนี้กันเหรอวะ
มา
กูเกลียดอะ
มา ฉันน่ะ เปื้อนไปหมดแล้วเนี่ย
มันเท่บนฝาท่อได้เหรอ เออเนาะ
ไป ฉันน่ะ ไม่มีตังค์กว่าเธออีก
ฉันน่ะจนกว่าเธออีก
ฉันอะไม่อยากเลิกกับเธอเลยเพราะฉันเริ่มจน
ยังไงนะแวน
ประมาณไหน
ไอ้เดอดอ่ะ นี่มันต้องอย่างนี้
ต้องเดินมาด้วยไหม
มันต้องมันต้องเขย่งเท้า อย่างเงี้ย เออ
ไม่คือแบบเอวคือไม่มีแล้วอะแล้วก็แล้วกางเกงแบบคือแบบ
อย่างนี้อย่างนี้ไปก็ได้แบบจับแล้วก็ก็แบบมองงี้เออ
อืม
เออ
ยังไงนะ
เขาเท่อะ
ขมเหลาด้วยขมเหลาด้วย
ยากกว่า มันรู้สึกแปลก
เฮ้ยมาหนึ่ง
จะหมดแล้วดิ
สองสาม
ๆที่มันต้องมีเป็นโฟเปล่า
โฟคืออะไร
แบบ เหมือนในมีมอะ ที่มันกอดกับแฟนแล้วมาหันไปมองอีกคนนึง
อ๋อ
ทีทีนี้ทีนี้ดิ ไอ้ทุกคนเลยดิ
แล้วเนี่ยกล้อง
กล้องเดี๋ยววางไว้
กล้องนี่มันถ่ายด้วยตัวเองไม่เป็นเหรอ
ไอ้ตามมา mark ตรงกลางก่อนเลยไป ไอ้กี้ต้องตรงเสากี้ไปตรงเสา แหวนเข้าไปข้างๆไอ้ตาล
รู้เลยว่าจม อีกี้คนเดียวรู้เลยว่าจม
ฝั่งซ้าย
พี่ออยอยู่นี่ฮะ
ออยอยู่นั้น
โอเค
ยังไงอ้าวกูอ้าวเป็นกูเหรอ
กล้องไว้เลยกล้องไว้ทำโพส
อย่ากลัวไอ้กี้ดิวะ
เก็บของดิ
กี้กระเท้าเออ
ถ้าไปแบบเอาเท้ามาจะได้สูงเท่ากัน
อ่ามาดูกันนะคะว่า เป็นยังไง ปล่อยให้กินอยู่คนเดียวไปเราอยู่กันสี่คนเนาะ
เฮ้ยเอาน้องเข้ามา
ไหนโพสสุดๆแรงๆแรงๆเบอร์
โพสแรงโพสไงวะ
ก็แบบเมื่อกี้ที่แบบเมื่อยๆแบบนั้นเออทรงเท่ๆเออโอเคมาออยมาออยเธอไปหากี้นิดนึง เออมานี่นะโอเค มา ฉันน่ะขออีกรูปหนึ่ง
อุ้ยร้อนอุ้ยดูดิ ฉันน่ะร้อนกว่าแฟนเธออีก มันยังไงวะต้องเท่อะมันต้องนั่งมั่งเปล่าวะ
เออนั่ง
อ้าวกูนั่งคนเดียว
นั่งกันหมดเลย
เออกี้เป็นไง
เหยียบเหยียบเหยียบ
กี้กี้นั่งด้วยทั้งเงี้ยกี้นั่ง พร้อม หนึ่ง สอง ก็เปิดหน่อย หันมามองกล้องตรงนี้กันให้หมด เออเฮ้ยโอ้โหแม่งได้ เวลาปีสองพันยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยเออดูได้นะ
เอายังหนึ่ง สอง
สรุปไม่มีจะพูดมึงว่าเราเท่กว่าแฟนมันชัวร์
แต่เราเมื่อยกว่าแฟนมันแน่นอน
มันเริ่มคิดแล้วว่าอุ้ยดีแล้วที่เลิก
ไม่เอากระโดดหัวรูปนี้น่าจะเป็นรูปที่ดี หนึ่ง
โดดอะไรอ่ะโดดอะไรอ่ะอย่าโดดอ่ะโดดไม่ได้
มึงก็ยืนมึงก็ทำมึงก็ทำโดดเลยใช่ไหม หนึ่งสองสาม
จะให้โดดดีกว่าสูงสัก
โอเคงั้นอ่ะพร้อมกันนะนะหนึ่งสองสาม ฉันอะฟิล์มหมดละ
จริงเหรอโอเค
เมื่อกี้ไม่ได้ปรับกล้องให้มันมาเห็นตอนจบ
ฉันน่ะคอแห้งจัง
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยตรงเนี้ย ตรงนี้คือถ่ายโลป่าไว้อะ
ไปดูกันตอนล้างฟิล์มเสร็จนะคะ เขาเป็น
จริงๆอ่ะคนเท่คนเท่ๆครับมันพูดถึงอ่ะจริงๆมันง่ายแบบอย่างเงี้ยป่ะฉันอะเท่อะพวกแฟนเธออีกจริง
เซาปาร์ค
อุบาทมาก
ที่เทรลเลอร์มาก
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเดินไป
รีบอะไรวะ
ขอร้อง
ไม่สูงจริงทำไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ซับโลซับโล
เป็นระยะ
ยอดไก
ซับโล
ดึงไม่ได้ด้วย
เฮ้ยอะแก
เฮ้ยเมส
มาไม่ทำไมอ่ะ พวกแล้วพวกที่หอบที่หอบมันชอบดึงเอง
บาทอ่ะพูดถึงเจ้านายหน่อยดิ
อืม
ไอ้แกเฮ้ย
ไม่พูดดีกว่า
ตูดต่ำจังเลย
ไม่อยาก
เพลงถ้าเกิดชาวล็อกจะเป็นอย่างงี้มาที่หอบเป็นอย่างงี้
ตูดต่ำจังเลย
ไม่ตอนนี้เป็นเซิร์ฟ
ฮิปฮอป ริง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 
ไม่โทร
อ๋อ
ริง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 
คนดำทำธุรกิจไง สอง จี
เฮ้ยเมส เฮ้ยเมส
ไง หลังบ้าว
น้องบ้า
จริงๆแล้วตอนนี้ถ่ายไปทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่ ม้วน อัลบั้มรีวิวฉันเท่กับแฟนเธออีกในฟิล์ม Yashica สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ผมดันทุกอย่างเป็น over ส่วนใหญ่ เพราะว่าถามว่าทำไมต้องถ่ายให้ over เมื่อกี้มี speed ต่ำถึง สามสิบ เลยนะ เหตุผลก็คือผมไม่เคยใช้เลนส์ Sigma ตัวนี้เลย Sigma ยี่สิบแปด สองร้อย เนี่ย มันเลยไม่มั่นใจว่าภาพที่ได้ออกมาเป็นยังไง แล้วตัวเลนส์มันเป็น สามจุดแปด มันก็เหมือนกับสี่ ถ้าเหมือนกับสี่กับแสงประมาณเมื่อกี้ มันก็โอเคก็ make sense อยู่แหละ แต่ว่าโฟกัสยากนิดนึง เพราะมันเป็นโฟกัสมือหมุน แล้วพอมันยืนมันกรุ๊ปก็กลัวจะแบบไม่โอเค ก็เลยตั้งเป็น ห้าจุดหก อะไรเงี้ยฮะตอนถ่ายเดี่ยวๆอะตั้งเป็นสองเอ้ยเป็น สามจุดแปด แต่ทีนี้ไม่เคยรู้ character เลนส์ตัวนี้เลยว่าภาพที่ได้จะออกเป็นยังไง หรือเลนส์ตัวนี้แม่งอาจจะ under หรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วเลนส์มันอาจจะแบบออกมาแล้วแบบเบลอหรือแบบมันไม่ได้คมหรือเปล่าไม่รู้ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ถ้าเกิดใช้แล้วออกมาดีเลนส์ตัวนี้อาจจะกลายเป็นเลนส์ที่น่าสนใจเลยก็ได้นะครับผมไม่มีอะไรจะบอกบอกแค่นี้ครับ Sigma ยี่สิบแปด สองร้อย ดี เป็นเลนส์ที่บังเอิญเจอมันอยู่บน shelf ตั้งนานแล้วไม่เคยจะมาใช้ แล้วก็มันบังเอิญใส่กล้องนิคอนได้เฉยเลย ปกติ Sigma ใช้กล้องนิคอนได้หรือเปล่าผมก็ไม่เคยรู้ แต่ว่าเมาส์มันใช้ได้ ก็ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าภาพที่ได้ออกมาเป็นยังไงกันครับ ฉันเท่กับแฟนเธออีก